สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับน้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ ที่ ทุ่งหญ้าอันเขียวขจีนะครับ ที่ใหม่เวลาเดิมครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเจอของป่าครับ แอม
ปันหัวพวกแกเกี่ยว มาค่ะมากินน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มีใครรู้บ้างไหมคะว่าเขาคืออะไรบักแดงอ่องตั้งนี่แม่
มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับพี่น้องครับ ดูครับดูนี่ครับนี่คือ อาหารของเราวันนี้นะครับ
มาสิกินให้เบิ่งนะค่ะมาเบิ่ง
เรามาพร้อมมือสอยมืออาชีพนะครับวันนี้ครับ
พวกเกลือมาบอกปันหูจังมา เนี่ย
อาโลย ปาดใช้กินให้พี่น้องมึงครับ
เอาไม่เห็นบ่
ครับกินแบบสวยๆเนี่ย
แบบมีมารยาทบ่
รสชาติแบบไหนครับบอกรสชาติได้ครับ
อร่อยค่ะไม่เปรี้ยวมาก
มานะครับ ท่านไหนอยากจะมาชิมนะครับเราจะพามาชิมที่สวนเลยนะครับ
วันนี้ก็สิเกี่ยวแต่พอควันมานี่ละเด้อวันนี้
เป็นสวนของควานเล็กนะครับไม่ใช่สวนของใครนะครับควานเล็กก็เป็นสวนของควานเล็กเองนะครับ วันนี้สวนควานเล็กพามาเที่ยวสวนนะครับ มีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะครับ
เกี่ยวบ่บูหยามือนี้
มะพร้าวก็มีครับมะพร้าวก็มีครับมะพร้าวก็เยอะนะครับ อาหารช้างก็แยะนะครับ แต่ว่าแม่ควานก็ไม่อยากได้หญ้าแล้วครับอยาก
กินให้บ้างอีกกินให้บ้างอีก
อยู่ที่ตลาดก็แพงมากนะครับอยู่ที่ตลาดครับ
โลละ90 บาท
โอ้แดงจึงครึ่งเลยครับพี่น้องครับ แดงจึงครึ่งเลยครับแต่ข้างบนสิครับสวยงามมิลีครับ
ใครสิเอาก็เอาได้หยา
ขึ้นไม่ได้นะครับ มดแดงหลายครับ
ของก็ไหล
<laughs> มดแดงหลายครับ โอ้ยงามมิลีครับพี่น้องครับ ฝนก็ตกลินอีกแล้วครับ ปาด
มาเด้อ ให้สิกินน้ำกันนะจ้าเด้อมาค่ะมา สวยไหมคะ
เชิญนะครับเชิญนะครับ
จับจับจับ
สวนของผู้กองเองนะครับไม่ใช่สวนของใครที่ไหนนะครับ ฝนก็หยุดแล้วก็จะได้เกี่ยวหญ้าต่อนะครับ เก็บไปให้แล้วครับ <laughs> นี่ครับหญ้างามๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ซื้อนะครับมันเกิดเองนะครับหญ้าเกิดเองครับ
นี่ก็ไม่ได้ซื้อค่ะได้เองเลยค่ะ ถ้าอยากบอกนะค่ะเดี๋ยวสิส่งไปให้
นะครับ PPFC ท่านไหนอยากชิมก็ มาสวนผู้กองเลยครับหรือว่า ทักไลน์มาหา ควานไก่กับควานเล็กได้นะครับ เราจะส่งเคอรี่ไปให้นะครับ PPFC ท่านไหนอยากชิมนะครับ ควานเล็กปลูกไว้แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับโดนชาวบ้านเขามาหานกินหมดนะครับ <laughs> ปลูกไว้แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ นี่ครับสวยๆครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตัดหญ้าต่อนะครับพี่ๆครับ พี่ๆท่านไหนอยากชิมก็ทักไลน์มาเลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาเลยครับ บรรยากาศฝนตกครับติดต่อกัน3 วันเลยครับ ฝาก คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง FC ที่น่ารักนะครับ เช้าวันนี้นะครับเช้าวันนี้3 โมงเช้านะครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังล้างอาหารให้สองสาวอยู่ครับ ฝากเข้ามา ให้กำลังใจน้องนาตยาแม่วาสนานะครับแล้วก็ เพื่อนช้างอีก3 เชือกนะครับแม่ทิวคำมูลแล้วก็ วงเงินนะครับ ที่สวนสามเหลี่ยมทองคำครับพี่ๆครับ3 โมงเช้านะครับฝากเข้ามา ให้กำลังใจน้องนาตยาแม่วาสนาแล้วก็ แม่คำมูลแม่ทิวแม่วงเงินด้วยนะครับ ทั้งหมด5 เชือกครับพี่ๆครับ นาตยา มาพี่ลูก นาตยา สวัสดีค่ะคนเก่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเก่งมากนะครับ ฝนตกนะครับ เละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับ <laughs> เละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับ3 วันติดต่อกันแล้วครับ พื้นที่ก็จะแฉะๆหน่อยนะครับพี่ๆครับ <coughs> กับประทานอภัยนะครับ แม่วา เดี๋ยวพาไปอาบน้ำครับแม่วาดเดี๋ยวพาไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวพาแม่วาดไปอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณนะครับ มาแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ รอ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศตอนเช้าฝนตกครับที่ สวนช้างไทยทองเทพประสิทธิ์นะครับ ที่นี่เราอยู่กันสองเชือกครับพี่ๆครับอยู่กันสองเชือกนะครับ เช้าวันนี้นะครับเช้าวันนี้3 โมงเช้า9 นาฬิกานะครับ ฝากพี่ๆน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับเข้ามาให้กำลังใจ น้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะครับ ฝนตกดีขนาดนี้หญ้าสวยมากๆนะครับพี่ๆครับ หญ้าเกิดขึ้นสวยมากนะครับ วันนี้แม่ควรก็เตรียมอาหารให้หลายอย่างนะครับ มีมันแก้วมีกล้วยสุกมีมะม่วงสุกไอ้นี่เขาเรียกมันอะไรแม่
มันแก้ว
มันแก้วแดง
มันแก้วไอ้ส้ม เดี๋ยวเราไปนึ่งก่อนไปต้มก่อนค่ะ
มันแก้ว ครับเดี๋ยวจะต้มให้ก่อนนะครับแล้วก็มีฟักทองนะครับ มีฟักทองนะครับ
ฟักทอง
วันนี้ ช้าง5 เชือกนะครับพี่ๆครับช้าง5 เชือกนะครับ ฝากเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ อีก3 เชือกอยู่ที่สวนสามเหลี่ยมทองคำนะครับที่ห้วยใหญ่นะครับ พี่ๆทั้ง3 เชือกก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็บริษัทปิดกิจการเหมือนกันครับ เพราะว่าเจอโควิดรอบ3มานะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ <laughs> นาตยาหิว นาตยาหิวแม่ มีเอากล้วยให้หน่อยแม่กล้วยขอกล้วยหน่อยครับ
ก็ผมใบสำสา <laughs>
ใบก้ามปูครับใบก้ามปู <laughs> ภาษาอีสานก็ใบซ้ำสาครับภาษาไทยก็ต้นกามปูนะครับ พี่นาตยาอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับพี่ๆครับก็ได้ ความเมตตาจากพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่มอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าต้นสับปะรดนะครับที่พี่ๆให้คะแนนมาแล้วก็ให้ครอบครัวน้องนาตยานำไปซื้อนะครับให้ กับน้องนาตยาแม่วาสนาได้ทานครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอย เติมความสุขให้น้องช้างนะครับ ได้กินดีอยู่ดีนะครับ แบบมีความสุขนะครับ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่มามอบความสุขช่วยน้องช้างได้มีความสุขนะครับ ในการกินนะครับ ในการทานอาหารนะครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง FC ทุกท่านครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรง สุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขแล้วสุขอีกนะครับ รวยแล้วรวยอีกนะครับ สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่ๆพ่อๆแม่ๆ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆครับ3 โมงเช้า9 นาฬิกาวันนี้ครับ เจอกันครับเจอกันนะครับ ในไลฟ์สดของ YouTube น้องนาตยาแม่วาสนานะครับ วันนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ นาตยาจ๋าอันนี้ลูกหันหน้ามาสวัสดีขอบคุณครับพี่ๆแม่ๆพ่อๆนะครับ แล้วก็น้องๆ FC ที่น่ารักของเราหน่อยลูก สวัสดีค่ะ เจอกัน3 โมงเช้า9 นาฬิกานะครับ สวัสดีค่ะ สวยคนเก่งสวยครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ